นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่สองร้อยสี่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือช่องทางธนาคารและก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยเนาะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังเข้มข้นไปเริ่มเนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเรานะครับได้ใช้อภิมหาโอพีคลื่นเสียงมหาปลัยจากเคสอักษรสวรรค์นะครับทำให้แม้กระทั่งสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่จากสำนักอเวจีสำนักอันดับหนึ่งของยุทธภพนั้นยังต้องหวาดกลัวปัดนี้นั้นพวกเขาก็ได้จากกลับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกล่าวได้เลยว่าเพ่นแนบกันเลยทีเดียวตอนนี้พระเอกของเราก็คือเป้าหมายต่อไปนั้นจะไปหาในส่วนของเจียงอาเฉียนนะครับที่อยู่ที่เจดีย์ลอยฟ้านั่นเองก่อนที่จะจากที่นี่ไปนะครับหมิงซื่ออินก็ได้เดินผ่านในส่วนของ ลีจิงยี่นะครับโดยการที่เขานั้นพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้เจ้าน่าสนใจเข้าร่วมจินถิงซานไหมไม่รู้ว่าไอ้หมิงซื่ออินของเรานะครับถูกใจอะไรสาวคนนี้แต่ด้วยพลังของนางนะครับบอกได้เลยว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ในเรื่องจะเปิดเผยมานะครับและเป็นผู้หญิงที่งดงามอาจจะอะไรดลบันดาลใจให้หมิงซื่ออินของเราตกหลุมรักนางหรือเปล่าก็เดี๋ยวมารุ้นกันในอนาคตอย่างไรก็ตามนะครับ ลีจิงอี้นั้นนางก็ไม่ได้ตอบกลับ มาแต่อย่างใดเนาะนางได้เพียงแต่โค้งคำนับไปที่หมิงซื่ออินเท่านั้นดูเหมือนว่าหมิงซื่ออินนั้นจะต้องทิ้งความพยายามเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาชวนใหม่เพราะตอนนี้นั้นเขาต้องรีบเดินตามผู้เป็นอาจารย์ไปนั่นเองหยวนเอ๋อนั้นไม่ได้จากไปในทันทีนะครับนางได้กล่าวคำอำลาจากคนบ้านสกุลฉีก่อนที่จะจากไปเมื่อนางเดินผ่านที่ลีจิงยี่นะครับหยวนเอ๋อก็ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบพี่สาวฟังข้าให้ดีล่ะท่านควรที่จะเลิกติดต่อกับเจียงอาเฉียนได้แล้วเจ้านั่นนะไร้ยางอายเออขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากนะน้องสาวข้าเองก็ไม่ได้สนิทอะไรกับเขามากหรอกลีจิงยี่นะครับพร้อมกับอาพยักหน้าพร้อมกับตอบกลับมา เยี่ยมมากงั้นลาก่อน ท่านนะเป็นคนแปลกหน้าคนแรกเลยนะที่ข้านั้นไม่รู้สึกเกลียดชังอะไรหยวนเอ๋อได้พูดออกมาพร้อมกับหัวเราะคิกคลักนะครับก่อนที่จะจากไปดูเหมือนว่าเคมีของลีจิงยี่นั้นจะเหมาะสมกับจินจิงซานแห่งนี้เป็นอย่างมากตวนมู่เซิงเองก็ได้เดินผ่านและก็พูดออกมาเช่นกันลาก่อน หยวนเอ๋อนะครับเป็นเพียงคนเดียวที่ลีจิงยี่นั้นจะเชื่อไม่ว่าเรื่องที่หมิงซื่ออินชวนเข้าจินจิงซานหรือใครพูดอะไรมีแต่หยวนเอ๋อเท่านั้นเมื่อนางบอกให้ อยู่ห่างจากเจียงอาเฉียนสิ่งนี้นั้นนะครับลีจิงยี่ยินดีที่จะตามตามแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เพราะว่าเจียงอาเฉียนอย่างนั้นหรือที่ขอให้พวกเขานะครับชาวจินจิงซานนั้นปกป้องลีจิงยี่เอาไว้ในวันนี้เมื่อลู่โจและคนอื่นๆจากไปนะครับในตอนนั้นทหารของเหวยซู่หยานได้ล้มลงกับผืนทหารทั้งหมดนั้นเต็มไปด้วยเหงื่อที่ไหลออกมานะครับ ทุกคนนั้น ล้วนแล้วแต่ราวราวกับถูกตึงเอาไว้นะครับด้วยพลังคลื่นเสียงอันน่ากลัวก่อนหน้านี้นั่นเองและเมื่อทหารทั้งหมดนะครับได้เข้าใกล้มหาวายร้ายคนนั้นพวกเขานั้นแทบที่จะประคองสติเอาไว้ไม่ได้ด้วยซ้ำเรื่องนี้นั้นมันน่ากลัวเหลือเกินเหวยสู้ยานเห็นแบบนั้นได้เริ่มสั่งการด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธเอาล่ะลุกขึ้นมาได้แล้วเสียงตะโกนนะครับทำให้ทุกคนตักตกใจไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมแม่ทัพเหวยสู้ยานคนนี้ถึงรู้สึกโกรธขึ้นมาได้ หลี่จิงยี่จ้องมองไปที่เหวยสู้ยานนะครับมีเพียงคนที่ไร้พลังเท่านั้นแหละที่จะสามารถระบายความโกรธกับคนรอบข้างแบบนี้ได้เหวยสู้ยานได้แต่เงียบลงนะครับหลังจากนั้นเขาได้บ่นพึมพำเจ้ารู้จักเจียงอาเฉียนด้วยอย่างนั้นเหรอใช่แล้วข้ารู้จักสีหน้าของเหวยสู้ยานตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปจนผิดธรรมชาตินะครับเขาเป็นหนึ่งในสามผู้คลั่งไคล้แห่งดาบเจ้านั่นนะให้ความสำคัญกับดาบเท่ากับชีวิตของตัวเองความรักที่มีต่อดาบนั้นฝังแน่นอยู่ในกระดูกของเขาข้าไม่เคยได้ยินชื่อเสียงอะไรแย่ๆเกี่ยวกับชายคนนี้มาก่อนเลยเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากันเฮ้ออย่าลืมไปสละถึงแม้ว่าข้าเหวยสู้ยานจะเป็นตัวปลอมแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ยังเป็นแม่ทัพหลวงที่กุมสามกองทัพเอาไว้เหวยสู้ยานได้พูดนะครับในขณะที่เดินไปข้างหน้าตัวเขาเดินเข้าอ่าเดินเข้าไปหาเหล่าผู้ฝึกยุทธนะครับที่สวมหน้ากากก็คือกองกบฏนั่นเองเหวยสู้ยานได้พูดขึ้นใครที่ก่อความไม่สงบผู้พวกมันทั้งหมดจะต้องถูกประหาร ตัดภาพมาที่นะครับในขณะเดียวกันที่ฝั่งของรถม้าลอยฟ้าจากสำนักอเวจีนะครับบัดนี้มันก็ได้ตรงดิ่งไปที่หุบเขา หุบเขาผิงตูด้วยความเร็วสูงสุด เมื่อรถม้ากลับมาถึงเหนือหุบเขานะครับในตอนนั้นเองมีใครบางคนปรากฏขึ้นต่อหน้ารถม้าใช่แล้วชายคนนั้นได้เหยียบย่างอยู่บนอากาศนะครับเดินตรงมาที่หน้ารถม้ามือของเขานะครับได้วางไว้ วางไว้บนหลังคาอย่างภาคภูมิใจสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับต่างก็ออกมาข้างหน้าและรีบคำนับในทันทีว่า เออสวัสดีครับท่านเจ้าสำนัก เป็นยังไงบ้างอยู่เฉิงไคนะครับอยากที่จะฟังคำตอบและเรื่องเล่าที่พวกเขานั้นไปประสบพบเจอมาอยู่เฉิงไคไม่เคยส่งสาวกนะครับสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ไปไปปฏิบัติภารกิจภารกิจเดียวอ่าพร้อมกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวเจ้าของโถงมังกรฟ้านะครับหัวจงยางรีบจัวอี้โค้งคำนับและก็ได้ตอบกลับไป ให้ข้าได้ตอบคำถามนั้นด้วยเถอะท่านเจ้าสำนักของขวัญที่ท่านได้ทรงมือ ของขวัญที่ท่านได้ทรง ตอนนี้นั้นถึงมือผู้รับเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ข้ายังได้พบกับผู้โสจีเทียนเต้าอีกด้วยโอ้งั้นเหรอ ใช่แล้วขอรับพลังของผู้โสนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากต่อให้พวกเราทั้งสี่นั้นจะร่วมมือกันยังไงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลยหัวจงหยางได้แต่ตอบกลับนะครับและเล่าทุกอย่างไปตามความเป็นจริงเมื่ออยู่เฉิงไหได้ยินแบบนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ งั้นจงเล่าทุกอย่างมาโดยละเอียดซะ ผู้พิทักษ์ทั้งสี่ไม่กล้าพูดนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นยู่เฉิงไห่นั้นเคร่งเครียดขนาดนี้หัวจงหยางได้คารวะผู้เป็นเจ้าสำนักอีกครั้งตัวเขาได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มจนจบเหตุการณ์ทุกอย่างในเมืองอันหยางทั้งรถม้าลอยฟ้าของตัวปลอมและกองทัพกบฏกองทัพหลวง แม้ว่าตัวเขาจะเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงสุดยอดคลื่นพลังเสียงที่ได้ ถูกปลดปล่อยออกมานั้นก็ได้เล่าออกไปเพียงแค่การใช้พลังคลื่นเสียงคมขวัญสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ได้แต่ล่าถอยกลับมาคนทั้งเมืองรวมไปถึงพวกเขานะครับต่างก็ไม่อาจที่จะต้านทานพลังนี้ได้แม้แต่นิดเดียวเมื่อได้ยินแบบนั้นยู่เฉิงไห่ได้พูดออกมาเฮ้นั่นมันสุดยอดเคล็ดวิชาแห่งคลื่นเสียงอย่างนั้นเหรอในโลกใบนี้นั้นจะมีใครสักจะมีสักกี่คนที่สามารถใช้ทักษะการใช้เสียงได้ในระดับนี้อยู่ แต่ถึงแบบนั้นการจะใช้ความสามารถของเสียง ในการโจมตีนะครับบอกได้เลยว่ามันมีอยู่น้อยนิดมากอยู่เฉิงไห่เป็นศิษย์คนแรกของจินถิงซานเขารู้จักผู้เป็นอาจารย์ดีกว่าใครๆนะครับแต่ตัวเขาจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าอาจารย์เคยฝึกฝนวิชาอย่างนี้มาสักครั้งในชีวิตอยู่เฉิงไห่เดินไปเดินมาในขณะที่คิดทบทวนนะครับถึงเรื่องที่สือวูหยาศิษย์น้องจิตของพวกเขาเคยได้ให้ข้อมูลว่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจารย์ของตัวเองกำลังฝึกเคล็ด วิชาจากสำนักต่างๆอยู่งั้นเหรอถ้าหากเป็นคนอื่นนะครับยู่เฉิงไห่ไม่เชื่อแน่ว่าคนเหล่านั้นจะสามารถ ฝึกฝนเคล็ดวิชาจากสำนักอื่นได้อย่างทะลุปุโปงจนสมบูรณ์แบบแต่ สำหรับจีเทียนเต้านั้นเป็นอะไรที่ อยู่เหนือข้อยกเว้น บางทีอาจจะเป็นเพื่อนของท่านอาจารย์ก็เป็นได้ยู่เฉิงไห่ที่คิดแบบนั้นก็ได้ถามออกไป อย่างไรก็ตามนะครับ เราผู้พิทักษ์ทั้งสี่ส่ายหัวและตอบกลับมาในทันทีไม่พวกเราอยู่ห่างออกไปถึงแม้ว่าพวกเราเห็นใบหน้าของเขาไม่ชัดเท่าไหร่นักแต่ถึงแบบนั้นเรามั่นใจว่าพวกว่าเขาคือปรมาจารย์จีเตียนเต้าอย่างแน่งะอย่างแน่นอนหืมแล้วยังไงต่อพวกเราได้เห็นศิษย์คนที่เก้าสวมใส่ชุดขนเมคาอยู่ด้วยหืมชุดขนนกเมคางั้นเหรอ ไม่ใช่ว่ายู่เฉิงไห่จะไม่เชื่อสิ่งที่ลูกน้องทั้งสี่พูดขึ้นนะครับแต่ตัวเขาคิดผิดคาดไปนิดหน่อยยู่เฉิงไห่พยักหน้าก่อนที่จะหัวเราะออกมาเบาๆเฮ้เฮ้เฮ้ศิษย์น้องรองข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆเออท่านเจ้าสำนักพวกเราไม่ได้เห็นศิษย์ลำดับสองอยู่ที่เมืองอันหยางเลยใช่แล้วศิษย์น้องรองนะชอบไปไหนมาไหนอย่างโดดเดี่ยวโดยตลอดด้วยความแข็งแกร่งที่พวกเจ้ามีอย่าได้ไปยั่วยุเขาซะละอยู่เฉิงไห่ได้พูดเตือนออกมาพวกเราจะจดจำคำพูดของท่านเจ้าสำนักเอาไว้ขอรับ เมื่อคิดถึงยู่ชางหลงนะครับยู่เฉิงไห่ส่ายหัวก่อนที่จะ ถอนหายใจออกมาเบาๆหัวจงหยางตระหนักได้ว่าผู้เป็นเจ้าสำนักไม่พอใจเท่าไหร่นักตัวเขาจึงเปลี่ยนแปลงหัวข้อสนทนาในทันทีนะครับ เออดูเหมือนว่าศิษย์น้องเล็กศิษย์คนที่เก้านั้นเขาจะชอบรองเท้าเหยียบเมคาของท่านเจ้าสำนักมากขอรับเอ๋งั้นเหรอเป็นอย่างนั้นสินะ อยู่เฉิงไฮนะครับพอใจเป็นอย่างมากใช่แล้วพวกเรานั้นไม่กล้าโกหกท่านหรอกนะหัวจงยางเห็นแววตาแห่งความยินดีนะครับของหยวนเอ๋อที่ได้รับของขวัญในตอนนั้นนั่นเอง อยู่เฉิงไฮนะครับได้ยิ้มกว้างตอนจะพูดขึ้นใช่แล้วชุดขนเมคานะเป็นเพียงแค่สิ่งของที่ใช้ป้องกันมันทำอะไรไม่ได้นอกจากรับแรงกระแทกเป็นเรื่องธรรมดาที่ศิษย์น้องเล็กนั้นจะต้องชอบรองเท้าเหยียบเมคาของข้ามากกว่า <laughs> ถูกต้องแล้วขอรับท่านเจ้าสำนักท่านนั้นช่างมองการไกลจริงๆผู้พิทักษ์ทั้งสี่ได้โค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียงกันอยู่เฉิงไฮถามต่อไปตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนกันเออพวกเราไม่กล้าติดตามพวกเขาต่อไปขอรับแต่ตอนที่ข้ามาถึงข้าได้รับข่าวมาจากโถงสวรรค์ว่าพวกเขา อ่าข้าได้รับข่าวมาจากโถงสวรรค์ข่าวนี้มาจากศิษย์คนที่เจ็ด เป็นข่าวที่เชื่อถือได้เขาได้บอกเราว่าเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้คือเจดีย์ลอยฟ้าหัวจงหยางได้พูดออกมา ไปชิงนะครับได้พูด ขึ้นในทันทีว่ามีข่าวลือว่าเจดีย์ลอยฟ้ามีทั้งหมดเก้าชั้น การที่จะพิชิตชั้นสูงสุดเป็นอะไรที่ยากกว่าชั้นแรกๆมากผู้ที่สามารถปีนป่ายไปจนถึงจุดสูงสุดได้จะได้รับสมบัติลับมาข้าเองก็ได้แต่สงสัยว่าสิ่งนี้นั้นมันเป็นความจริงหรือไม่ เมื่อถึงประโยคนี้นะครับยู่เฉิงไห่ก็ได้หันกลับมาก่อนที่จะเดินไปที่สุดขอบรถม้าลอยฟ้าตัวเขาจ้องมองไปที่หุบเขาพิงตูที่อยู่สุดสายตา เมื่อพวกเขาเห็นผู้เป็นเจ้าสำอาผู้เป็นเจ้าสำนักเงียบลงนะครับสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ไม่กล้าพูดอะไรเกี่ยวกับจีเทียนเต้าอีกต่อไปพวกเขาทั้งหมดต่างก็รู้ดีว่าเจ้าสำนักคนนี้นั้นเป็นศิษย์คนแรกของจินถิงซาน และ ผู้เป็นเจ้าสำนักเองก็มีพลังที่ไม่อาจยังรู้ได้ถ้าหากพวกเขาไม่ได้ถูกส่งไปเมืองอันหยางก่อนหน้านี้พวกเขาคงจะไม่มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องจินถิงซานกับเจ้าสำนักเป็นแน่แท้หัวจงหยางนะครับ แห่งโถงมังกรฟ้านึกถึงบางอย่างได้ในตอนนั้นเองตัวเขาจึงตัดสินใจเรื่องนี้ตัดสินใจพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งเออท่านเจ้าสำนักท่านอาวุโสท่านผู้อาวุโสจีเทียนเต้าได้ฝากข้อความบางอย่างมาให้ท่านด้วยหืมมันคืออะไร เออถ้าหาก ท่านเจ้าสำนักรู้สึกผิด ท่านก็ควรที่จะมาขอขมาเป็นการส่วนตัวหัวจงหยางได้แต่ พูดคำพูดนะครับที่ตัวเขาได้รับฝากมา ในขณะเดียวกันนั่นเองหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นตัวเขาไม่แน่ใจเลยว่ายู่ชงไฮจะโกรธไหมเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้สีหน้าของยู่เฉิงไฮไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับตัวเขายังคงดูสงบ เฮ้อจะให้ข้ายอมแพ้กับอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ของข้าได้ยังไงกัน แน่นอนขอรับพวกเราทั้งสี่จะติดตามท่านไปจนตายเองสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับได้พูดไปที่ทิศทางของยู่เฉิงไห่พร้อมเพรียงกันยู่เฉิงไห่พยักหน้านะครับด้วยความตกใจ เฮ้อ พวกเจ้ารู้ไหมว่าใครกันที่แอบอ้างเป็นพวกเราชาวสำนักอเวจีกันหึหัวจงหยางได้ตอบกลับมาดูเหมือนว่าเจ้าพวกนั้นอยู่ที่เมืองอันหยางในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นรถม้าลอยฟ้าของพวกนั้นเองดูคล้ายกับของพวกเราเป็นอย่างมาก นอกเหนือจากนั้นยังมียอดฝีมือและคนอื่นๆล้วนแล้วแต่เป็นผู้ นอกจากผู้ฝึกยุทธที่อยู่ในรถม้าคนอื่นๆล้วนแล้วแต่เป็นพวกผู้ฝึกยุทธที่ไร้พลัง ไปยูชิงนะครับได้พูดขึ้นต่อในทันทีว่าแต่เจ้าตัวปลอมนั่นมีทักษะการเลียนแบบกระบวนท่าของท่านได้ดีระดับหนึ่งเลยเจ้าตัวปลอมนั่นสามารถใช้พลังแสงดาวแห่งสวงสวรรค์อันมืดมิดที่ดูคล้ายคลึงกับของท่านได้ท่านเจ้าสำนัก ในตอนที่พวกเราไปถึงเจ้านั่นกำลังใช้เวทมนต์คาถาอีกด้วยบางทีไอ้ตัวปลอมนั่นอาจจะเป็นผู้ฝึก เวทมนต์คาถาที่ทรงพลังก็เป็นได้อยู่เฉิงไห่ได้ถามออกมาหืม ใช่มอลี่จากสำนักแห่งความบริสุทธิ์หรือเปล่า เป็นความจริงที่มอลี่จากสำนักแห่งความบริสุทธิ์นั้นจะเก่งกาจกว่าเจ้าสำนักคนอื่นๆก็ตามแต่ถึงแบบนั้นเจ้านั่นก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการใช้เวทมนต์คาถาข้าได้ยินมาว่าผู้ฝึกเวทมนต์คาถาที่ทรงพลังคนหนึ่งนั้นอาศัยอยู่ในพระราชสำนักหัวจงหยางได้พูดออกมา มีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งไปยู่ชิงพูดขึ้นนะครับมอลี่จากสำนักแห่งความบริสุทธิ์นะอาจจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมจากทางพระราชสำนักก็เป็นได้บางที่รถม้าลอยฟ้านั้นอาจจะมียอดฝีมืออยู่ในนั้นมากกว่าหนึ่งคนด้วยกันเอาละสิ การคาดเดาที่เป็น มีความสมเหตุสมผลเป็นอย่างมากนะครับแต่ถึงแบบนั้นจะอาศัยการคาดเดาเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าหากพวกเขาคำนวณผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวอาจจะส่งผลต่อแผนการของสำนักอเวจีก็เป็นได้สำนักอเวจีของพวกเขาได้วางแผนทีละขั้นอย่างรอบคอบเพื่อไปถึงจุดหมายให้ได้พวกเขาเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดก่อนที่จะยิ่งใหญ่เหมือนกับปัจจุบันได้การจะมีการจะมาผิดพลาดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นอะไรที่เลวไหลแน่นอนครับยู่เฉิงไห่นั้นจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาดหัวจงหยางได้พูดข้อเสนอขึ้นท่านเจ้าสำนักได้โปรดให้เวลาข้าน้อยสามวันข้าจะไปจัดการเรื่องนี้ให้กับท่านเอง ดีมาก ยู่เฉิงไห่ได้ตอบกลับไปนะครับหลังจากนั้นยู่เฉิงไห่ก็หันไปมองหุบเขาผิงตูที่อยู่ด้านอ่าหลังจากนั้น ก็ได้หันไปมองหุบเขาที่เป็นทิศทางที่ตั้งของเจดีย์ลอยฟ้าถ้าหากหัวจงหยางไม่ได้พูดอะไรเกินจริงไปแต่ละขั้นของเจดีย์ลอยฟ้านะครับจะมีรูปแบบการป้องกันตัวในแบบของตัวเองอยู่การที่ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายจะสามารถยึดครองที่นั่นได้มันไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องง่ายดายเลยเจดีย์ลอยฟ้านั้นนะครับ ว่ากันว่า เจดีย์ลอยฟ้านั้นว่ากันว่ามีคนพูดถึงไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองอันหยาง มันตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองอันหยาง มันเป็นสวงสวรรค์สำหรับผู้ฝึกยุทธที่อยู่ใกล้หุบเขาเก้าท่วงทำนอง ที่แห่งนั้นไม่ได้รับการป้องกันจากเมืองไหนเลย วิวทิวทัศน์ของเจดีย์ลอยฟ้านั้นอยู่ใกล้กับหุบเขาเก้าท่วงทำนอง เป็นอะไรที่น่าหลงใหลมาก มันเป็นเหมือนกับสวงสวรรค์อันแสนสงบสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนนั่นเอง และแล้วนะครับ ตัดภาพมาที่ลู่โจเมื่อลู่โจและสาวกทั้งสามใกล้ถึงเจดีย์ลอยฟ้าในตอนนั้นเอง อากาศรอบตัวเขาก็ผันผวนเร็วมากยิ่งยิ่งขึ้น ทุกคนต่างก็สนใจวิวทิวทัศน์ที่อยู่รอบข้าง ภูเขาป่าไม้รวมไปถึงแม่น้ำที่เงียบสงบ ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยแมลงป่ารวมไปถึงนกนานาชนิด หมิงซื่ออินนะครับได้ถามออกมาด้วยความสับสน เจ้าเจียงอาเฉียนนี่มันพยายามเที่ยวทวงเวลาพวกเราหรือเปล่าหึตวนมือเซิงได้ตอบสวนกลับมา เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าคิดว่าเจ้านั่นจะกล้าทำอะไรแบบนั้นกับพวกเราอย่างนั้นเหรอหมิงซื่ออินได้แต่พยักหน้าก่อนจะตอบกลับมา เจียงอาเฉียนน่ะมันเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม ดูเหมือนเจ้านั่นจะไม่ใช่พวกที่ทำอะไรโง่ๆแน่ เจดีย์ลอยฟ้าเป็นสถานที่ที่น่าแปลกตา ไม่ว่ายังไงพวกเราควรจะระมัดระวังตัวเองเอาไว้ ในขณะเดียวกันหมิงซื่ออินได้ใช้ความคิดต่อไป ยังไงซะท่านอาจารย์ก็อยู่ที่นี่ด้วย ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัว เฮ้ดูสิ นั่นมันเจดีย์ลอยฟ้า ในที่สุดนะครับ เจดีย์ลอยฟ้าก็ตั้งสูงทางงานเด่นชัดในสายตาของเราสาวกทั้งหมด ตามที่คาดคิดเอาไว้ เจดีย์ลอยฟ้าสูงมากๆ หมิงซื่ออินนะครับไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ตัวเขาเหลือบมองไปที่เจดีย์ลอยฟ้า หมิงซื่ออินรู้สึกถึงความสูงของมันได้ด้วยดี ลู่โจมาที่นี่นะครับ หลายครั้งในความทรงจำของจีเทียนเต้า แม้ว่าเคยมาหลายครั้งแล้ว แต่ความทรงจำของจีเทียนเต้าที่มีในอดีตมันก็ค่อนข้างที่จะดูพร่ามัวไม่ชัดเจนอยู่ดี หมิงซื่ออินได้เหลือบมองไปที่อาจารย์อย่างสับสน พวกเขาทั้งหมดมาถึงเจดีย์ลอยฟ้าด้วยความเชื่องช้า ด้วยระดับความเร็วนะครับ ไม่เหมาะกับผู้ที่มีพลังวรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจียเลย แต่ถึงแบบนั้น หมิงซื่ออินก็ไม่กล้าถามผู้เป็นอาจารย์ ตัวเขาได้คิดว่าด้วยอายุที่มากของท่านอาจารย์นะครับ การเดินทางด้วยความเร็วที่ไม่หวือหวาอะไร คงจะสะดวกสบายกับร่างกายของตัวเขามากกว่า ยังไงซะ ท่านอาจารย์ของพวกเขาสามารถ ล่วงหน้ามาก่อนได้ แต่หากเลือกที่จะใช้สัตว์ขี่ในตำนานอย่างไปเจอนั่นเอง ในตอนนั้นเองมีใครบางคนพุ่งเข้ามา ชายคนนั้นได้จับกิ่งไม้อยู่เหนือพวกเขาไว้ เสียงหัวเราะเบาๆได้ดังขึ้น เฮ้เฮ้เฮ้ เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้เจอกับทุกท่านแบบนี้ ข้าคิดถึงพวกท่านมากจริงๆ เจียงอาเฉียน ชายผู้สง่างามและหล่อเหลาพร้อมจะรับใช้ทุกท่านแล้ว ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ เดี๋ยวมาดูตอนหน้านะครับว่าไอ้เจ้าเจียงอาเฉียนเนี่ยองค์ชายลำดับสาม ที่เป็นหนึ่งในผู้คลั่งไคล้แห่งดาบเนี่ยเขาที่ออกจากราชวงศ์มาแล้วทำไมถึงนัดพระเอกของเราเป็นการส่วนตัวเนาะมาที่เจดีย์ลอยฟ้าแล้วไอ้เรื่องเล่าในตำนานที่เขาว่ามีสมบัติอยู่ที่ชั้นเก้านะครับใครที่พิชิตเจดีย์ลอยฟ้าชั้นเก้าได้เนี่ยที่เขาว่ายากนักยากหนาเนี่ยมันจะมีสมบัติอะไรแฝงอยู่เนาะเดี๋ยวมาเอาใจช่วยกันในตอนหน้าโอเคครับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอไปไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาพอดีเพิ่ง <coughs> ออกจากโรงพยาบาลนะครับที่วันสองวันนี้ไม่ได้ลงคลิปแบบรัวๆเดือดๆเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรคือเดี๋ยวก็เนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็จะมาลงคลิปให้แบบรัวๆตามปกติเนาะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ